เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอีเวนต์ผู้เชี่ยวชาญการจับ ซึ่งในกิจกรรมนี้จะมีโปเกมอนนกชนิดแรก อย่างเจ้าอาเคนเป็นโปเกมอนเด่นด้วยนะครับ โดยกิจกรรมผู้เชี่ยวชาญการจับอาเคนจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมปี 2025 เวลา 10 โมงเช้าจนถึงเวลา 2 ทุ่มตามเวลาไทย ซึ่งในกิจกรรมนี้ก็เพิ่มโอกาสในการเผชิญหน้ากับโปเกมอนสีแตกต่าง อย่างเจ้าอาเคน ออมไนท์ และก็คาบุโตะด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ รายละเอียดแรกนะครับ การเผชิญหน้าในธรรมชาติ จะมีโปเกมอนต่อไปนี้ปรากฏตัวถี่ขึ้นในธรรมชาติ ซึ่งมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ มีเจ้าออมไนท์แล้วก็คาบุโตะนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยเพิ่มโอกาสในการเจอสีแตกต่างในกิจกรรมผู้เชี่ยวชาญของการจับด้วยนะครับ และสำหรับการเผชิญหน้ากับงานวิจัยภาคสนามนะครับ ถ้าเพื่อนๆหมุนเสาโปเกสต็อปในช่วงกิจกรรมอีเวนต์ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะครับ จะได้รับภารกิจที่เน้นความแม่นยำในการขว้างมอนสเตอร์บอลอาจจะเป็นขว้างได้ดี เยี่ยมหรือสุดยอดก็ได้นะครับ ซึ่งของรางวัลนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำภารกิจงานวิจัยภาคสนามเสร็จสิ้น จะได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนเด่นอย่างอาเคนนะครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกันอาเคนก็เพิ่มโอกาสในการเจอตัวสีแตกต่างด้วยนะครับ รายละเอียดถัดมานะครับ เป็นรายละเอียดของโบนัสอีเวนต์นะครับ โบนัสในอีเวนต์นี้ก็คือ โอกาสในการเพิ่มขึ้นที่จะเผชิญหน้ากับออมไนท์คาบุโตะและก็อาเคนสีแตกต่างนะครับ และแน่นอนนะครับในกิจกรรมผู้เชี่ยวชาญการจับนะครับ โบนัสก็จะเน้นไปที่การขว้างบอลนะครับ ก็จะมีโบนัส XP 2 เท่าจากการจับโปเกมอนสำเร็จแบบขว้างได้ดีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ XP 2 เท่าจากการจับโปเกมอนสำเร็จโดยท่าขว้างบอลโค้งนั่นเอง งานวิจัยแบบจำกัดเวลานะครับ เขามีงานวิจัยฟรีนะครับให้เพื่อนๆทำงานวิจัยนี้นะครับ โดยจะเน้นไปที่การจับโปเกมอนประเภทหิน ที่พร้อมให้ใช้ตลอดทั้งอีเวนต์นะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้นะครับมีถึง 10 ชุดนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เผชิญหน้ากับอาเคนทั้งหมด 40 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ และก็ในงานวิจัยแบบจำกัดเวลานี้นะครับ เพื่อนๆยังมีโอกาสในการเผชิญหน้ากับอาเคนสีแตกต่างเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาเคน 40 ตัวที่เขาให้ฟรีๆแล้วเนี่ยยังไม่จุใจมากพอนะครับ สามารถอุดหนุนเกม Pokemon Go นะครับ โดยการซื้องานวิจัยแบบจำกัดเวลาแบบเสียเงินของกิจกรรมผู้เชี่ยวชาญการจับอาเคนได้นะครับ โดยถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับ จะได้รับภารกิจงานวิจัยนะครับ ที่จะมีของรางวัลเป็นการเผชิญหน้ากับอาเคนเพิ่มเติมอีก 40 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครซื้ออันนี้นะครับ ก็อย่าลืมต้องทำให้เสร็จสิ้นภายในวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม เวลา 2 ทุ่มนะครับ เพราะไม่งั้นนะครับ งานวิจัยนี้เนี่ยก็จะหายไปเสียเงินไปฟรีๆเลยนะครับ ในที่สุดกิจกรรมผู้เชี่ยวชาญการจับนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ บอกเลยนะครับมันไม่ใช่กิจกรรมที่ผมจะชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะปกติผมใช้อุปกรณ์ช่วยจับอย่างโปเกมอนโกพัดพัดช่วยจับนะครับ กลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยถ้าอยากได้อาเคนครบ 40 ตัวนะครับ ผมคงจะต้องไปขว้างเป็นจริงเป็นจังสักหน่อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากข้ามอีเวนต์นี้เนี่ยก็สามารถข้ามได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเจอตัวสีแตกต่างของเจ้า 3 ตัวนี้นะครับ ก็บอกเลยอีเวนต์นี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะทั้งมีงานวิจัยจำกัดเวลาแบบฟรีให้เราทำแล้วเนี่ย ยังมีโปเกมอนที่เกิดตามธรรมชาติ ที่เพิ่มโอกาส shiny ให้เราอีก เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมผู้เชี่ยวชาญการจับอาเคนนี้นะครับ ก็ลองเอามาพูดคุยกันนะครับ คิดว่าจะเล่นกันไหม หรือว่าจะไปเอาจริงเอาจังกับการจับเจ้าไลโคไดแม็กที่ก็เพิ่งเปิดตัวไปในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ และก็อย่าพลาดนะครับเพราะในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเทศกาลสีสันปี 2025 เช่นเดียวกัน ถ้าพ้นเวลาอีเวนต์ของกิจกรรมผู้เชี่ยวชาญการจับแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายภาพโดเบิลให้ครบ 10 ครั้ง อาจได้เจอตัวสีแตกต่างก็ได้นะครับ และก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้ทุกคนได้ shiny ทั้ง 3 ตัว และถ้าใครไปตีไลโคก็ได้ shiny มันด้วยนะครับ โชคดีครับ